กกต.จะต้องใช้เวลาในช่วงนี้ ในการไปดำเนินการปฏิรูประบบบริหารจัดการการเลือกตั้ง ด้วยการใช้อำนาจที่กกต.มีตามกฎหมายกกต.ออกระเบียบกำหนด หลักเกณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดแนวทางของการสืบสวนสอบสวนในการลงโทษ ผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้โดยเร็ว มีผลผูกมัดรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลคนกลาง ที่เกิดขึ้นบนความยอมรับของทุกฝ่าย มาบริหารการจัดทำข้อเสนอในเรื่องการทำประชามติในเรื่องการปฏิรูปและการเลือกตั้ง ในกรณีที่คณะรัฐมนตรี อาจจะไม่ลาออกจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีสามารถปรับรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งแล้วตัวเองลาออกตาม ประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น ผมขอถือโอกาสนี้ สื่อสารไปถึงคุณสุเทพ ว่าถ้ารัฐบาลเขาตอบรับหลักการตรงนี้ คุณสุเทพจะเห็นภาพของรัฐบาลคนกลางและการปฏิรูปที่จะเกิดขึ้น นั่นคือเป้าหมายของการต่อสู้ของท่าน และมวลมหาประชาชนอยู่แล้ว ท่ามกลาง คำวิพากษ์วิจารณ์ ท่ามกลาง เสียงค่อนคอร์ดการกระแนะกระแหนหรืออะไรก็ตาม ผมไม่ติดใจ ผมถือว่าเรื่องนี้ เป็นหน้าที่ของนักการเมือง และเป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง